อ่ะพี่น้อง คำแล้วครับผมพาเลาะน้ำหน้าครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ไป คำแล้วคำแล้ว เมืองไฮเมืองนาเมืองหัวเมืองสวนแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮอยู่นาอยู่หัวเมืองสวนกับประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่อนซ้อนเนี่ยแต่อีปูว่ะ อีปูหลายหลายพี่น้อง ปูหลายครับพี่น้องไป เลาะน้ำนาครับผม ให้เมืองนาเมืองหัวเมืองสวนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ไฮอยู่นาอยู่ไฮอยู่สวนครับผมวิธีอีสานวิธีชาวบ้านครับผม พอได้บ้านผ้าเลาะเมือง เมืองน้ำน้ำให้หน้าครับผมโอ้อีปู เมืองอยู่ตอนนี้คือเมืองอีปูครับ อีปูจอกันแท้หน้าเบิด ปานไปดีๆก็ บ่หวาดบ่ไหวดอก ปูลายแห้งครับปูลาย อุดมสมบูรณ์เนาะบ่ได้จำบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับปูมันก็เลยมีนะครับพี่น้อง ปูก็เลยมีนะธรรมชาติครับผมบ่เป็นหยังดอก ยุ่งกันไปนะครับ ปูก็เป็นอาหารให้คนใดนะครับพี่น้อง ลำไยนะครับผมผ่านต้นลำไย เมืองน่านเทิงเทิงโคกได้มันเป็นจังไดมันแห้งมันแหลงบ่ ปลากล้วยพี่น้อง กล้วยก็ นี่คือเนี่ยดอกมันเป็นกล้วยกล้วยน้ำว้าครับผมปลูกธรรมชาตินะปลูกน้ำไห้น้ำนาก็ประมาณนี้นะผมก็อาจจะบ่ใหญ่ แต่ว่าก็ได้กินอยู่ครับพี่น้อง ครับผมวิธีอีสานวิธีชาวบ้านครับพี่น้อง หกแหน่นะครับ หกแหน่หกแหน่โอ้บักนาวพี่น้องเดี๋ยวบ้านบ้านมึงก่อน ครับผม มะนาวมะนาว ครับผมทั้งโคกก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง สีมีบักนาว นะครับ มะนาวมะนาว โอ้ยผูพี่น้องบ่ได้บอกเพื่อคักเด้ ย่างไปใส่เออมีครับผมฟองน้ำปูลายแห้งหมด เลียนเหรียญอยู่ครับพี่น้อง อันนี้มะนาวปลูกเตรียมไว้ครับพี่น้อง สวนบักพริกพี่น้อง บักพริกก็มีอยู่บักพริกมีหมากอยู่กินบ่ทันหรอกครับบักพริกก็เลย บักนาวก็กินบ่ทันครับผมสุกแล้วจังหน่อยก็โลนครับพี่น้อง ใส่ตำหุงเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องนี่หญ้าหลายหญ้า หญ้าไข่เขียดหลายมันน้ำบ่ถึง มองได้น้ำบ่ถึงก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง มองได้น้ำบ่ถึงก็สิมีหญ้าไข่เขียดหลาย ทางพุ่นน่ะมีน้ำเนี่ยมีน้ำเนี่ยก็สิงามครับผม มองได้น้ำบ่ถึงก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หญ้าไข่เขียดหลายเดี๋ยวบ่ได้บ้านพา ปุ่นมึงขออภัยนะครับผม บักพริกบักพริกพริกปลูกไว้พ่น พริกมีแล้วพริกนะครับ เสียงนกไอ้นกตุ่ม ต้องหาวิธีต่อนกตุ่มว่า หน่อไม้หน่อไม้ กินจนข้านแล้วนะครับผมหน่อไม้ก็เลย แต่ว่ากระแสบกินไปกระแสบก็ครับผมสดนอนเนาะ ฝนมันตกฝนมันตกมากก็สิอุดมสมบูรณ์แบบนี้แหละพี่น้อง โอ้หน่อไม้บ่เข้าไปแล้วครับผมเดี๋ยวยุ่งมันฉีไรนะครับเดี๋ยวบ่าวบ้านพามาเมืองไอ้ อันนี้ดีกว่าสวนดอกพริกครับพี่น้อง สวนพริกงามๆนะครับผมปลูกขึ้นไว้นะครับผมยามมาห้อยมาให้มาหน้ามาหัวมาสวนกับพ่อได้กินกับไอ้ นี่ครับผม ได้เก็บกินกับไอ้ตำบักหุ่งครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดป่ะพี่น้อง ปลูกทิมไว้ได้ซื้อเลยนี่ คุณนะขนาดมีบอกหอยมาขนาดมีบอกหอยมากิน มีแตะหน่วยปุ่มๆพี่น้องเลยลองดู ว่ามันใหญ่ซ้ำกันกับไอ้ นิ้วโป้งมือผมมาโดด บักพริกครับผม พริกครับผมพริกพริกนะครับพี่น้อง อย่ามึงต้นนี้ที่ไรพี่น้อง โอ้ยคักครับผม งามแห้งดกแห้ง โอ้นี่ละขี้ดอกแล้วครับผม สีได้น้ำอันสีได้น้ำเก็บแล้วล่ะวันนี้ เดี๋ยวแค่นี้นะพี่น้องเนาะบาร์บ้านเก็บบักพริกก่อนผม เอาไปใส่ตำหุงแล้วก็ใส่ป่นครับผมแค่นี้ครับผมเอามาฝากครับผมบ๊ายบายครับ